สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะอยู่กับน้องเมย์แล้วก็น้องเฟย์
สมายเลเฟค่ะ
Smilez May ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่งาน Cheese Pop Up Market นะคะถ้าก็มีบูธเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มี squishy มาขายด้วย เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน รีวิวอะไรดี อยากรีวิวอะไร
ทุกอย่างบอกไม่ชอบได้เลย
อยากรีวิวทุกอย่าง เอาอย่างนี้เรามาเริ่มสวยๆด้วยการแกะอันนี้ดีกว่า 3 อันคนละอันให้เลือกเลย
โอ้โห
นี่นะคะ
มาแล้ว
นี่คือซองสุ่ม Smushy Mushy นี่นะคะคือ 13 ตัวที่เราอาจจะได้แล้วก็อันที่ rare ก็คืออันนี้คือ small นะคะ มันจะมีเป็น munchies นะคะ แล้วก็มี sweetie แล้วก็ bakey ด้วย พี่ว่านี่คือน่องไก่ชัวร์ชัวร์แบบ1,000%ด้วย ถ้า small มันน่าจะแบบพองๆหน่อยนะ
สี่เหลี่ยม
เลือกกันจริงจังมาก
มาอันนี้แหละ
ใครเปิดก่อน น้องเมย์เปิดก่อนไม่เอา
เจ้าของเปิดก่อน
พี่ยังไม่เคยเปิดเลยนะอันเนี้ยครั้งแรกเลยนะ
ไม่เคยเปิดเหมือนกัน
งั้นเราเปิดพร้อมกันไหม
ได้
โอเคงั้นเปิดยังไงอ่ะโอเค ไม่ออก <laughs> แกะไม่ออก <laughs> เป็นการเปิดยากมากให้
เปิดไม่ออก
ลุ้นหนักมากนะคะ ไม่ออก <laughs> เอ้ยพี่ออกแล้ว
โอ
เย้
้
อะเปิดออกยังพี่เปิดจากข้างล่าง เปิดเหมือนถุงขนมอ่ะ
เปิดออกแล้วหรือเปล่าวะ
เปิดออกแล้วแล้วคะเย้ น้องเมย์เปิดออกยัง ไม่ออก อ่ะเฟย์โชว์ก่อนเลย
นี่ยังไม่แอบยังไม่เห็นนะ
นี่
เนี่ย
มันคือ
อะไรอ่ะ
สมอ
เอ้ยทำไมได้ของแร
นี่อุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยน่ารัก
สโลด้วยอ่ะ
นี่อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักจังเลย ได้ของแรไปแล้วนะคะอ่ะ
ไป
น้องเมย์
อันไหน อะไรอ่ะสีแดง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แดงไอติมหมอ
โอ้ย
ไอติมอุ้ยไอติมมีดอกไม้ด้วยอ่ะ
อุ้ยสโลอยู่
มีอันนี้ด้วย
น่ารัก มีพวงกุญแจให้ห้อยด้วย สีน่ารักของพี่นะคะ พี่รู้ว่ามันคือไก่อ่ะ มันคือไก่ใช่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยไก่น่าร
น่ารักอ่ะจิ๋วัอ่ะ
ก
นี่คือไก่พี่คนกัดไปแล้วด้วยอ่ะ
เมย์แอบกัดใช่ไหม
เดี๋ยวบีบไก่ให้ดู เฮ้ยไก่จะดึงๆนะ
เอ้ยหอมด้วยนะ
ว่า
หอมอ่ะ
อันนี้มันกินแบบบลูเบอร์รี่อ่ะ
นี่เขาฟินไปแล้วเขาได้ของแรน่ารัก หอมนะเนี่ย Soft and slow นะคะ นี่คือไอติม มันแบบสะใจมากอ่ะ
ชิ้นใหญ่มาก
นุ่มด้วย
สโลด้วยไอติมสตรอเบอรี่ อันใหญ่เท่าโหอันใหญ่เท่าน้องเมย์เลยอ่ะ
ทีมครับ
<laughs> ทุกคนหนี
อุ้ยสโลมาก
เป็นไส้สตรอเบอรี่
มันหนังมือมากเลยอ่ะเขาบอกอันนี้ rare ด้วยนะในเว็บไซต์เขียนไว้อ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
โอเคแล้วทุกคนต้องเข้าไปหลบ
สโลมาก
ไอติม Silly Squishy น่ารักมาก นุ่มมากอันเนี้ย
รู้มาก
อ่ะลองบีบดู นุ่มแบบนุ่มมากอ่ะ
ไม่เราแบบ
อุ้ยเนื้อแบบเละเลยอ่ะ
นุ่มไหม เฟรนช์ฟรายก็จะนุ่มประมาณเดียวกันเลย
สโลมาก
ขยำสะใจเลยเนาะอันเนี้ย มันนุ่มแบบ
นุ่มมากอ่ะ
ชิ้นใหญ่ด้วย ใหญ่มากเหมือนกัน
ใหญ่เท่าหน้าน้องเมย์อีกแล้ว อันนี้ slow แบบ slow ไม่ขยับเลยดูดิ
ติดยังไงก็คือติดแยกอย่างนั้น
1 ปีผ่านไป
ก็บอกเลยค่ะ
ดูดิ
เป็นแบบนาทีได้เลยอ่ะ
ใส่ใหม่นะคะ
รูปหัวใจเนาะ
กลิ่นเหมือนใส่ใหม่จริงๆเลยอ่ะ
เออ นี่หอม
ใช่
แบวมากเลยเนาะอันเนี้ย
จะแบนๆนะคะ แต่ว่าก็แบบสโลว์
นี่พี่ภูมิใจ พอพี่ชอบมากมันหอมกลิ่นองุ่น
ชอบอันนี้เหมือนกันอ่ะชอบอันนี้เหมือนกันอ่ะ
หอมมาก
โอ้ย
โฟกัสแล้ว ข้างล่างนี่แบบลายเส้นใหญ่มาก
โอ้
อ่ะให้บีบ โฟกัสไหม พี่บีบผมไม่ได้ พี่ชอบอันนี้สุดนะ พี่ว่าแบบ feel มันดีอ่ะ
ไหนขอลอง โอ้ย
ดีไหม
ชอบ
หอมด้วยอันเนี้ย อันอื่นจะแบบหอมหวานๆทั่วๆไป แต่อันนี้จะหอมองุ่น
ใช่
โอเคไง เดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย